อลิซาเบธ เซบาสเตียน ลูกพ่อ ฝืนสิลูก ใครเป็นคนทำ ใครมาทำปากกู
ไม่สบายนะเซบาสเตียนอลิซาเบธ
เยี่ยว กินเยี่ยว ใครเยี่ยวใส่บาปาคาบกู
คุณหนูใจเย็นนะครับ เดี๋ยวให้อามันไปเปิดกล้องวงจรปิดดูนะคุณหนู
กูเลี้ยงของกูอ่ะมาตั้งแต่ตัวเท่านี้ มีใครจะยอมรับสารภาพไหม ไม่มีใครยอมรับใช่ไหม ได้ ไอ้อาม เปิด เอาให้มันดู ซูม ซูมชัดๆ นี่มึงใช่ไหมไอเด็กใหม่ มึงเยี่ยวอ่ะมึงเยี่ยวเห็นเห็นน่ะ มึงทำลงไปได้ยังไงวะจิตใจมึงเลวทรามต่ำช้าหยาบกระด้างเฮ้ยไอ้พล
ครับ
จับตัวมันไว้ กูจะให้มึงชดใช้อย่างสาสม เอาตัวมันมา
อ๋อคุณหนูครับคุณหนู
อะไรอ่ะ
วันนี้มาประกวดมิสยูนิเวิร์สครับ
ฮะ
จะถึงเวลาแล้ว
เฮ้ย มึงนี่โชคดีนะเนี่ย ฝากไว้ก่อนเถอะ ไปดิ ไอ้พล
ครับคุณหนู
ไม่อยากรู้ว่าใครจะมงลง